วันนี้นะอาจารย์เล็กตั้งใจนะคะที่จะพูดเกี่ยวกับพลังตัวเลข อาจารย์เล็กเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์พลังตัวเลข แล้วก็สอนนักเรียนมาหลายรุ่นแล้วนะคะ สอนนักเรียนให้เป็นไปเป็นอาจารย์ศาสตร์ตัวเลขกันเยอะแยะเลย แล้วอาจารย์เล็กจะสอนถึงที่มาที่ไปว่าทำไม ตัวเลขจึงมีพลัง เราคุยกันถึงเบื้องหลังของตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพราะแต่ละตัวเลขนั้นมันคือสัญลักษณ์นะ แต่ภายใต้เบื้องหลังสัญลักษณ์นั้น มันมีพลังงานอะไรบางอย่าง ซึ่งส่งผลกระทบต่อสมองของมนุษย์ มันไวมาก เมื่อกระทบที่สมองกระทบที่ผัสสะใช่ไหม มันก็จะมาเข้าที่ เข้าที่อะไร ความรู้สึกอารมณ์ของมนุษย์ พอมันกระทบถึงอารมณ์ความรู้สึกปุ๊บ โอ้โห เกิดเรื่อง เพราะอะไร ถ้ามันกระทบดี มันก็จะมีอารมณ์ดี ความรู้สึกดี เรื่องดีๆ แต่ถ้ามันกระทบสิ่งร้ายๆ ร้อน แรง เกลียด โกรธ อะไรพวกนี้เข้ามา ก็จะเกิดเรื่องที่ไม่ค่อยดี นี่ไงคือเบื้องหลังของพลังงานที่มันอยู่ใต้สัญลักษณ์ตัวเลขนะคะ ทีนี้ เราต้องรู้จริงถึง ความหมายและพลังงานที่มันส่งผลสะท้อนส่งผลกระทบกับ อารมณ์ของเราว่าถ้ามันมีเลขอย่างนี้ แล้วมันไม่ใช่อยู่ๆจับเลขดีๆมาประกอบกันแล้วใช้เลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้อีก มันจะเหมือนคืออาจารย์เล็กจะอ่านอ่านเลขเจ็ดตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเหมือนเป็น ชีวิตของมนุษย์เลยค่ะ นะของชีวิตมนุษย์เลย สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับ